ท่านประธานในพิธี อาจารย์หมอนิเวศ ท่านรองประเสริฐ ท่านรองเอกชัย อาจารย์หมออำนาจ แล้วก็คณะบริหาร มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ทุกท่าน พร้อมกับสาธุชน คนดีทั้งหลาย ที่ได้มา นั่งตามสบายเนาะเอามือลงเนาะ มาร่วม ในมณฑลพิธี ตักบาตร วันสำคัญของพระพุทธศาสนา นั่นก็คือวันอาสาฬหบูชา ซึ่งเราก็ทราบกันดีว่า เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของชาวพุทธ สิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่ว่าวันไหนก็ตาม มันเป็นวันสำคัญ ของเราทุกคน สิ่งที่เราตระหนัก นั่นก็คือ ตื่นเช้าขึ้นมา เราเป็นคนที่โชคดี โชคดีอะไร โชคดีที่ เรามีลมหายใจ ที่จะต่อสู้ อุปสรรคปัญหาต่างๆ ในวันนี้ ถ้าเราไม่มีลมหายใจ เราก็นอนหลับยาวเลย ถือว่าเราเป็นผู้ที่โชคดี ตื่นมายังมีลมหายใจอยู่